พร้อมใจกัน แสดงออกถึงความจงรักภักดี นะต่อองค์สถาบันพระมหากษัตริย์ นะ วันนี้พวกเรามีนัดกัน นะทุกวันที่ 28 ของทุกเดือน เรามาแสดงออกถึงความสามัคคี นะ ทั้งคณะสงฆ์ นะพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา นะ มีการ เจริญพระพุทธมนต์ถวาย นะพระพรชัย นะซึ่งปีนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็ได้รับทราบแล้วว่า นะพระองค์ก็จะครบรอบ นะ72 พรรษา นะเราไม่มีส่วนอื่น ส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดี นะที่พระองค์ท่าน มี อุปการะคุณ ประกอบด้วยเมตตาธิคุณ ให้แก่พสกนิกรชาวไทย นอกจากเราก็แสดงถึงความรักความห่วงใย โดยการแสดงออกถึง ความเป็น พุทธศาสนิกชนและพสกนิกร ที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ พวกเราและท่านทั้งหลาย ที่ได้มาแสดงออกในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นน้ำใจอันประเสริฐ คำว่าน้ำใจอันประเสริฐนี้ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ จะต้องมี ศรัทธา ศรัทธาถ้าเราไม่มีศรัทธาคือความเชื่อ เราก็ไม่สามารถจะแสดงออกได้วันนี้ วันนี้พวกเราแสดงออกถึงศรัทธาคือความเชื่อมั่น และก็ความรัก ที่พระองค์ทรงมีเมตตาต่อพวกเรา พวกเราก็แสดงออกถึงความรักต่อพระองค์ด้วย เพราะฉะนั้น ทุกท่าน ที่มาในวันนี้ก็ได้แสดงออกแล้วซึ่งความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อ แบ่งปันต่อสถาบันที่พวกเราเคารพนับถือ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับ พระคุณเจ้าทุกๆท่าน ที่พวกท่านได้สละเวลา อันมีค่า ของพวกท่าน ตลอดถึงญาติโยมได้สละเวลาอันมีค่า มาร่วมกัน เจริญพระพุทธมนต์ พุทธมนต์ถวายแด่พระองค์ท่านด้วยนี้ อาตมาภาพก็ไม่มีสิ่งอื่นประการใด นอกจากคำว่ากล่าวขอขอบคุณ ขอบคุณพระคุณเจ้าทุกๆรูป กราบขอบคุณ คุณโยมทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้ทุกๆท่าน เจริญด้วยอายุมีอายุยืน เจริญด้วยวรรณะ มีวรรณะผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใสเจริญด้วยสุข สุขกายสุขใจ เจริญด้วยพละมีกำลังกายและกำลังใจ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปด้วยชอบประกอบแล้วด้วย ความถูกต้องก็ขอให้สิ่งนึกคิดปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จแก่พระคุณเจ้าทุกๆท่านแก่โยมทุกๆท่านเทอญ
สาธุ